ไปสบายดี เขาถามเนี่ยอัน ตาดคำแสนไปทางใดเพิ่นก็ใจดีเนาะเพิ่นมาเฮาเห็นเฮาครั้งแรกกะเอิ้นเฮากินน้ำเอิ้นเฮาพักผ่อนอยู่เทิงเฮือนก่อนบ่อย่างประมาณนี้หั่นนะ
เจิญแอวไปแถวบ้านข้าเจียงหอนห้องสานีละก็ใจ
พลังงานหมดไวขนาด ฮ้อนโพด
เออ ไปอู้ไปแอวแถวบ้านข้าจ้า
สบายดีท่านผู้ชมทุกๆคนที่เข้ามารับชมในตอนนี้เนาะตอนนี้นี่ตัวกับนัดที่พาทุกคนไปดิ่นที่แก้งแอน ก็คือจุดที่ ในสมัยก่อนมีแต่เส้นทางเรือย่างเดียวเลยเนาะแล้วตอนนี้นี่ก็ที่เดินทางไปตัวนี่ก็ไปครั้งแรกคือกันเด้อบ่แม่นว่าสิพาทุกคนไปเด้ออันนี้เป็นการไปร่วมกัน <laughs> แต่ว่าเส้นทางนี่สิอยู่ทางหน้าเนาะแต่ว่าเฮาก็บ่ฮู้กันว่าทางหน้าสิเป็นจังไดแน่เพราะว่า ก็คือเว้าแหละครั้งแรกแต่ท่าช่วงนี่เคยมาประมาณ 4-5 ครั้งเนาะที่ว่ามาฮับแม่นั่นแหละ นี่แกงแอนก็ที่เป็นเส้นทางที่ว่าต้องได้เลี้ยวซ้ายไปทางนี้นี่แหละ เป็นเส้นทางใหม่เด้อนี่เด้อ ทางลงท่าช่วงก็คือเลี้ยวซ้ายแกงแอนก็คือไปซื้อ อันนี้เป็น สาธารณสุขเนาะหรือว่าห้องหมอขนาดน้อยของท่าช่วง โอ้โห ขี้ฝุ่น นัดจับดู เอ้ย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  เอ้ยมา ได้ละ ขี้ฝุ่นค่อนข้างว่าหลายเนาะคาดว่ามาย้ำฝนนี่ค่อนข้างว่าลำบากเลยแหละ โชคดียามนี้ยามแรงแรงเนาะอากาศร้อนร้อนทุกคนเลยเดี๋ยวที่ไปอาบน้ำเย็นๆกระซุ่มกระซวยคักๆหนึ่งก่อน <laughs> เพราะว่าเขาเจ้าว่ามีน้ำตกตาดคำแสนอยู่ที่หมู่บ้านแกงแอน มันมีเพลงเนาะทุกคนเนาะ อันนี้เลาะไปทางทิศเหนือท่าสวง <laughs> หายห่วงอยู่ตาดคำแสน ดินแดนน้ำตกใสไหล ดินแดนน้ำตกใสไหลจะพาน้องขี่เหือใบดูดเหล้าให้บ้านแกงแอนคือที่มันอันนี้นี่ละ เดี๋ยวถามเราเลย สบายดี เอ้ยจอดรถก่อนจอดรถก่อน ขอถามในบ้านแกงแอนไปทางนี้บ่
ไปทางนี้
อีกไกลบ่ฮอด
ก็ม่อๆอยู่
มอมอเนาะ
เจ้าขี่ไปก็เห็นละบานนะ
อ๋อโดย ตั้งแต่หมู่บ้านคือสิอยู่ทางหน้าเลยทุกคน <laughs> สมัยก่อนบ่มีเนาะทางรถเนาะเดี๋ยวนี้มีทางรถละค่อนข้างว่าสะดวกสบายไปหมดเฮือก็คือ <laughs> บ่ค่อยมีการสัญจรผ่านทางเฮือเนาะนอกจากว่า หมู่บ้านท่าซ่วงนี่ไปหาบ้านที่อยู่ฝั่งนั้นพุ่นเขาเจ้าจึงใช้การสัญจรทางเฮือแล้วเขาเจ้าก็ได้เอารถใช้เฮือไปนำเนาะ ตามที่ว่าเห็นในคลิปก่อนนี่แหละ เส้นทางไปก็เป็นประมาณนี้ เป็นเส้นทางใหม่ สะดวกสบายเลย เอาเดี๋ยวไปฮอดหมู่บ้านน้ำกันละซีไทยทุกคนในเบิ่งเนาะเดี๋ยวนี้เฮาก็คือเฮาเลียบตามแคมน้ำของไปเลยเพราะว่าน้ำของอยู่เบื้องซ้ายมือนี้แล้วก็เส้นทางอยู่บนนี้นี่ก็ที่เห็นวิวไปน้ำเนาะ เดี๋ยวก็ฮอดหมู่บ้านละ นี่ตอนนี้เฮาขี่รถมาประมาณบ่ฮอด10 นาทีเนาะเฮาก็สิมาเห็นเฮือนหลังทำอิฐแล้วของบ้านแกงแอนคิดว่านี่เนี่ยน่าจะเป็นบ้านแกงแอนแล้วแหละ นี่ เขาเจ้าก็อาศัยแบบอยู่แคมน้ำของเนาะหรือว่าน้ำโขงเลยตามคนไทยที่เขาเจ้าเว้ากันเนาะ ก็เป็นหมู่บ้านหนึ่งที่ว่า น่ามาท่องเที่ยวเนาะนอกจากที่มี วิถีชีวิตของประชาชนแล้วก็ที่มีตาดอีกเนาะเดี๋ยวสิพาทุกคนไปลิ้นตาดนำกัน เพราะว่าตอนนี้คิดฮอดขนาดคิดฮอดตาดขนาด <laughs> เอ้ย ถามว่าอันตรายนิดนึงเนาะ อ๋อน่าจะ โอเขตนี้เป็นโเขตแคมๆแต่ว่าหมู่บ้านแท้ๆก็ต้องได้ขี่รถไปอีกนิดนึงก่อน สังเกตเห็นว่าอยู่พี่นี่เขาเจ้าที่ ปลูกต้นไม้สักเนาะเป็นจำนวนหลายแล้วก็ ต้นกล้วยสำหองมา แล้วก็หลังจากนั้นก็ช่วงฤดูกาลที่เขาเจ้าเฮ็ดข้าวให้เขาเจ้าก็เฮ็ดข้าวให้นั่นแหละเนาะ น้ำขี้ทรายนี่มีไส้บ่อั้น <laughs> มืดแล้วก็ไปตักก็อยู่น้ำอยู่แคมของ สบายสบายขี้ทรายก็บ่ได้ใส่คือคิดว่าน้ำใสโอ้โห คิดว่าน้ำใสนี่บ่สิเป็นน้ำ สายของอันตาดคำแสนเห็นเด็กน้อยเขาเจ้าลิ้นน้ำหลายขนาดเนาะแต่ว่าบ่กล้าถ่ายทุกคนเบิ่งน้ำกัน <laughs> คันเบิ่งเขาเจ้าแก้เครื่องเนาะบ๊ายบาย <laughs> ฟังเสียงแล้วเนาะ <laughs> เพราะว่าเขาเจ้าแก้เครื่อง <laughs> ถ่ายคลิปเดี๋ยวสิติดลิกสิติด ติดเหลือง <laughs> ผมไม่ลิขสิทธิ์เนาะ สิติดเหลือง คิดว่าน่ะคันว่าสิเห็นดีๆก็น่าจะเป็นภาพมุมสูง สายน้ำเมื่อกี้เลยเนาะน่าจะเป็นสายน้ำของตาดคำแสน โอ้มันมีสายทางเข้าหมู่บ้านบ่เห็นบ่หมู่บ้านเขาจะซีอยู่แคมป์แบบนี้นี่ ฮ้อนๆแบบนี้เด็กน้อยก็สุดใจแล้วกับน้ำนะ <laughs> โอ้อยู่พี่เขาเจ้าบ่เฮ็ดแต่ให้เนาะนาเขาเจ้าก็มีคือกันทุกคนเพราะว่ามีพื้นที่เล็กๆน้อยๆเขาเจ้าก็เฮ็ดเป็นนาหั่นน่ะ อันนี้มาเอา มาล้างรถแล้วก็น่าจะมีน้ำห้วยที่มาต่อแต่เทิงพุ่นลงมาแล้วเนาะ
มีตาดอยู่ข้างบนเหรอวะ
ฮะ
คิดว่าน่าจะมีตาดอยู่ข้างบนวะ
เนาะแม่นคิดว่าน่าจะมีตาอยู่เทิงพุ่น เฮือนเขาเจ้าสิอยู่ลุ่มพุ่นเนาะเพราะว่าเส้นทางนี่เขาเจ้าหาก็บุกเบิกใหม่เขาเจ้าเลยเฮ็ดแบบอ้อมของตัวเมือง มันมีทางลงไปบ่ว่าละอันนี้เป็นบ้านอันแก่งแอนแท้บ่ล่ะ <laughs> ปัญหาหลักๆนี่ มันสิแม่นบ้านแก่งแอนบ่ นี่เวลาอยู่บริเวณแคมน้ำแบบนี้เนาะเวลาเขาเจ้าหาปลาที่บอลเขาเจ้าซีหาปลาอยู่บนน้ำเซี่ยวๆแบบนี้แหละมันสิมีโงนหินกั้นอยู่ แล้วก็ เอาสิวานแห่อหย่างก็ต้องบอลตื้นน้ำตื้นๆหน่อยนึงแล้วก็เป็นน้ำเซี่ยวๆเนาะนี่แหละเนาะเป็น เอาจับก่อน <laughs> จับแล้วก็ทายไป นี่ก็ฮอดทางลงหมู่บ้านแล้วเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวไปอ่านซื้อบ้านน้ำกันว่าสิเป็นบ้านแก่งแอนบ่ เรียบร้อยโอ้ยแก้งแอนแก้งแอนบ่แม่นแก่งแอน เข้าใจผิดมาตลอดตัวนี้ โอ้แก่งแอนก็มีทางเฮือคือกันอยู่บริเวณทางลุ่มพุ่นเนาะ เดี๋ยวเฮาสิพาทุกคนมาเบิ่งบริเวณ ในตัวบ้าน นี่ก็สิเป็นประมาณนี้แหละ ค่อยๆไปเนาะ เฮือนเขาเจ้าก็สิเป็นเฮือน ทางเฮือนกอแล้วก็เฮือนไม้ผสมปนเปกันไป เป็นเฮือนที่มีการต่อระเบียงออกมาคล้ายๆแบบเฮือนหลายๆบอนแหละ แต่ว่าขั้นใดนี่มีทางขึ้นทางเดียวเด้ออันนี้น่าจะเป็นเล้าลุ่มเด้อทุกคนเด้อบ่แม่นชนเผ่า น่าจะเป็นเล้าลุ่ม คนลาวลุ่มที่ว่าอาศัยอยู่ตามแคมน้ำคลองนี่เลี้ยงเสืออีกละ อยู่ใส่กะเลี้ยงแต่เสือเว้ย <laughs> โฮมดีเว้ย เดี๋ยวซีซอกบนจอดรถแล้วจึงซียางไปพาทุกคนเบิ่งน้ำกันเนาะ เดี๋ยวเฮาสิพาทุกคนมาเบิ่งบรรยากาศอยู่ในตัวบ้านเนาะว่าสิเป็นจังไดแน่ จากที่มานี่ก็เห็นว่า บ้านนี้ก็ค่อนข้างว่ามีเด็กน้อยหลายๆอันนี้น่าจะเป็นร้านของตัวบ้านนี่แหละ <laughs> ไปสบายดี เขาถามเนี่ยอัน ตัดคำแสนไปทางใด
ตัดเส้นไปทาง
โอ้ไปถึงนี่เลยบ่ มันมีเส้นทางไปฮอดเลยว่ะ
เออ
รถไปฮอดเลย
รถบ่ฮอด
ต้องได้ย่างความเนาะ
เออ ไปหันก็จวบอันรถ จุ่มผู้สาวนี่ไปลิ้นตัด
อ๋อมีผู้สาวไปลินพร้อมโอเค <laughs> เดี๋ยวจะไปลินซาดเนาะ โอเคโอเคโดยขอบใจอะไร เดี๋ยวสิ ไปเบิ่งหมู่บ้านนี่ก่อนเนาะว่าสิเป็นยังไงเนาะก็เป็นหมู่บ้านน้อยๆเนาะบ้านแกงแอนบ้านที่มีคำล่ำลือเฮาอยากมาหลายเทื่อแล้วแต่ก็บ่มีโอกาสได้มาจักเทื่อ เพราะว่ามันอยู่ห่างจากท่าซ่วงออกมาก็คิดว่าน่าจะประมาณ2 ลักนี่แหละทุกคนบ่ไกลหลายเนาะ นี่เขาเจ้าก็สิปลูกเฮือนแบบสลับซับซ้อนแต่ว่าผู้คนอยู่เฮือนอยู่บ้านก็ค่อนข้างว่าหลาย <laughs> สบายดี <laughs> มาถ่ายเบิ่ง นี่ทางนี้ก็เป็นบอนที่ว่าเป็นทางยางเนาะแล้วก็เป็นรถจักรแต่ว่ารถใหญ่นี่เข้าบ่ได้ 100% เย็นๆเลยทุกคนเห็นน้อยๆแบบนี้ก็เป็นร้านค้าเด้อนี่เด้อ มีน้ำยาประพนุ่มยังขายพร้อม ส่วนหลายเฮือนแบบนี้นี่สิเขาเจ้าสิมักอยู่แบบ อยู่สั้นลุมเนาะสั้นเทิงสิบ่มีคนอยู่แล้วสมัยนี้ เพราะว่าสั้นลุมนี่มันสิเย็นดีเวลาเฮ็ดเฮือนแบบนี้ เฮือนสั้นเทิงนี่ข่อยว่าบ่มีไผอยู่แน่นอน กะ ส่วนหลายก็เป็นอันนี้นะทุกคนในสมัยก่อนเขาเจ้าสิมีแต่สั้นเทิงเนาะแล้วก็บ่มีเฮือนที่ว่าก็นั่นนี่ แต่ว่าปัจจุบันหลังจากเขาเจ้ายกพื้นแบบนี้แล้วก็เขาเจ้าก็สิอาศัยอยู่ทางลุ่มอย่างเดียวเลยบ่อาศัยอยู่ทางเทิงเพราะว่าทางลุ่มตามที่เว้าอะไรมันเย็นดีแล้วก็มันสะดวกบ่ได้ขึ้นขั้นใด <laughs> สบายดี อยากสารมาเข้า เอ้ยขอถามหน่อยไอ้อยู่นี่ มันมีจักส่วนเผ่าอยู่นี่
เจ็ด
โอ้มีฮอต7พุ่นนะ มีทางใดใด กึมุก็มี
เอ่อ มีแต่ เจ็ดครอบ
หึ
70ครอบครัว
อ๋อบ่ค่อยว่าส่วนเผ่า
ตอนนี้
ละลุม ละเทิงกึมุ อ๋อกึมุหมดเลย อ๋อคิดว่าแม่นละลุมบ่แม่นเนาะ <laughs> โดยขอบใจหลายมี70ครอบครัว อ๋อโดย
ฝั่งนั้นก็แม่นละเทิงหมด
อ๋อ เข้าใจผิดเนาะทุกคนเนาะอันนี้เป็นชนเผ่ากึมุเด้อ นี่ เขาเจ้าสิอาศัยอยู่แบบนี้เนาะ บ่แม่นซ้ำชนเผ่าละลุม อันนี้เขาเจ้าก็สิมานั่งซุ่มล้มกัน <laughs> เขาเจ้าสิอยู่กันแบบนี้นี่แหละแบบ น้อยแล้วก็มาข้างๆเลี้ยงไก่น้อย จิบจับจิบจับเต็ม หลังจากเราถ่ายหมู่บ้านนี้แล้วเราสิพาทุกคนไปเบิ่งตาดนำกันเนาะว่าสิเป็นจังได ในช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ว่าเขาเจ้าบ่ได้ไปให้ไปนาหยังดอกเขาเจ้าคิดว่าน่าจะอยู่เฮือน <laughs> สบายดี เฮ็ดเด้อกิน
แก้ว
อ๋อ <laughs> ต้องทักหมด <laughs> เห็นหน้าใครก็สบายดี โอ้แต่ว่าเฮือนหลังนี้นี่เขาเจ้าชั้นสองก็ยังมีคนอยู่อยู่เนาะขึ้นนำแต่ละเฮือน ส่วนหลายเฮือนใดที่ว่ามีคนอยู่หลายเขาเจ้าก็สิไปอยู่ชั้นสองพุ่นนำแต่ว่าเฮือนใดมีคนอยู่น้อยก็ สิอยู่แต่ชั้นหนึ่ง อันนี้ก็มีคนอยู่ชั้นสองคือกัน แต่ว่าเฮือนของแม่เฒ่าข่อยคือกัน ในสมัยก่อนนี่อยู่แต่ชั้นเทิงแล้วก็มาส่วนหลายสิอยู่ชั้นลุ่ม เพราะว่าทางเทิงก็ซ้ำเพดานเลยเนาะทุกคนเนาะมันเป็นลงแล้วก็เป็นไม้ขั้นกัน ทางลมสิเย็นเย็นเย็นสบายนอนนอนสวยบักกับหลับหลับบักดีเลยแหละ นี่เอาพากันเข้ามากะมีแต่เป็นหอมน้อยๆแบบนี้เข้าไป ก็คักดีอยู่เนาะทุกคนเนาะใส่สำหรับใครที่อยากมาเที่ยวมาชมกะ ได้เนาะ <laughs> สบายดี นี่ทางนี้นี่สิเป็นบริเวณน้ำของเนาะ โอ้ นี่เขาเจ้ากินข้าว น่าจะตำมะฮุ่งแต่บอกเพิ่นกัน ส้มตำ ทางนี้สิเป็นทางลงทาเนาะทุกคนเนาะ นี่ ก็ค่อนข้างว่ามีเหือของประชาชนหลายเลยแหละ เลียนไปเต็มเลยนี่ งามงามทุกคนคอยเชื่อว่าช่วงแรงๆเขาเจ้าเด็กน้อยเขาเจ้าซิมาลิน หาดตัวนี้เพราะว่า เขาเจ้าซิมาลินน้ำนะ <laughs> เป็นน้ำของน้ำใหญ่อยู่แต่ว่าเด็กน้อยพูดนะลินน้ำอยู่ลุ่มก็หลายอยู่ได้เพราะว่าเขาเกิดอยู่นี่แหละเขาลึ่งกันนะทุกคนบ่แม่นว่าอันตรายเขาเจ้าก็ลินอยู่แคมๆน้ำนี่แหละ เขาเจ้าก็บ่ไปไกลน้ำคือกัน เมื่อย <laughs> ทั้งเมื่อยทั้งฮ้อน ตอนนี้ก็คือสภาพตอนนี้ก็คือคิดฮอดแต่ตาดคำแสนแต่ว่าอยากมาถ่ายหมู่บ้านให้ทุกคนได้เบิ่งก่อนละจึงสิไปตาดนะ ทางไปก็เป็นประมาณนี้เนาะ นั่นแหละนี่หลายคนเลย ข่อยก็ยังงงอยู่ในเวลาเขารถจักรมาทางลุ่มนี่นะเขาสิมาทางใดเพราะว่ามันเป็นบักแบบนี้นี่นะ <laughs> คันรถถีบก็ว่าไปยางอันนี้รถจักร หรือว่ามอเตอร์ไซค์เนาะ พลังงานหมดไว้ขนาดฮ้อนโพด ทั้งฮ้อนทั้งอับ แต่ว่าอยู่โฮมพัดเย็นเย็นในลมพัดวีวี นัดไปอยู่ใจใดกับบ่ฮู้คือกันยังอยู่รถอยู่ คือบ่มานั่งโต๊ะนี่นัด นั่งตั้งนี่ เดี๋ยวไปหาไปเบิ่งข้างลุ่มมันก่อนหน่อยนึง ตอนนี้นี่ก็ได้แค่เสื้อตัวนี้ออกละ ฮ้อนแฮง คันเอามาย่างตอนลิ้นตอนแรงๆนี่ก็สิคักดีอยู่เนาะ ในช่วงนี้ค่อนข้างว่าลำบาก นี่ งามดีเงินเขาเจ้า <laughs> สบายดีไหม
หาย
ฮ้อนเนาะ
มายังลูก
มาเที่ยวไหม
เออ
<laughs>
นั่งเล่นพักผ่อนกินน้ำกินไหนไม่รู้
โดยขอบใจหลายๆ
เอ
แม่เพิ่น
อยิ่งกับงามป้ากับบ้านเนาะ
<laughs> โดย
พระเจ้าไอ้ใจเป็นแถวเลย
<laughs>
โชคดีมานานแล้วมันรวยแล้ว
โดยขอบใจหลายๆ
คนดีในนั้นเป็นระดับรวย
<laughs> คนก็ดีคนก็งามบ่จากะม่วนเนาะเพิ่นว่า <laughs> เพิ่นก็ใจดีเนาะเพิ่นมาเฮามาเห็นเฮาครั้งแรกกะเอิ้นเฮากินน้ำเอิ้นเฮาพักผ่อนอยู่เทิงเฮือนก่อนบ่หยังประมาณนี้หั้นนะ ทางนี้ก็สิเป็น น้ำคือกันเนาะ แต่บ่ฮู้ว่าชื่อน้ำอิหยัง แต่ว่าทางนี้สิเป็นน้ำขนาดน้อยเนาะแต่ละมันก็สิไหลลงปล่องไป สู่น้ำของนั่นแหละ อันนี้ก็สิเป็นคอกเป็ดคอกไก่เขาโฮมดีสบายนั่งลินกินอย่างอยู่แถวนี้นี่โอ้สุดยอด บรรยากาศแคมน้ำนี่อีก แต่ว่ายืนอยู่โฮมแป๊บนึงก็เย็นๆเลยทุกคน แต่ว่าเวลาออกแดดล่ะฮิลึกโพดรู้สึกว่าอากาศปีใหม่มาเลย ช่วงนี้ก็ประมาณเดือน3แล้วเนาะสิฮอดเดือน4แล้วเดือน4แล้วก็พาเที่ยวบอกกันฮ้อนมาคักๆเลย สาดน้ำกัน บ่แปลกใจเลยเป็นอย่างเขาเลือกเดือน4เป็นช่วงสงกรานต์นี่ ทางเขาน้อยๆ พอแต่แบ่งกันประมาณเมตรหนึ่ง คิดว่าน่าจะสุดประมาณแถวนี้แหละเนาะเดี๋ยวเฮาสิกลับไปแล้วก็ ไปบินเอาภาพมุมสูงให้ทุกคนได้เบิ่งนำกันว่าสิสวยงามปานใดแล้วก็ จึงสิพาทุกคนไปลินที่ตาดแล้วก็ คือสิจบสำหรับมื้อนี้ น้อยๆ อันนี้นะก็จะเป็นครอบครัวแน่นอนค่ะค่อนข้างว่าเป็นครอบครัว ทุกข์ยากหน่อยนึงหรือว่า อาจจะเป็นเฮือนครัวเพิ่นเนาะ <laughs> นี่เฮือนครัวเพิ่นเนาะบ่แม่นเฮือน ทางน้อยๆแบบนี้ก็สามารถย่างผ่านไปได้ นี่ อันนี้น่าจะไปหากินมาหาก็มาทอด ทางน้อยๆออกไปมาหาสู้กัน อ่ะเดี๋ยวสิ ย่างไปหานัดก่อน นัดนั่งถ่ายอยู่รถจนเมื่อยละ โอ้อันนี้น่าจะมีงานเนาะทุกคนเนาะน่าจะเป็นเฮือนกำ <laughs> ผู้คนมาหลายเลย มานั่งลินหลายเลยคนนะ จากเด็กน้อยบ่จากผู้ใหญ่อยู่นี่หมด ตอนนี้นี่เฮาอยู่บริเวณใดของหมู่บ้านกับฮู้ละ สิย่างไปหานัดจังได๋ฮู้
หักสายไม้
คิดว่าน่าจะทางนี้นี่แหละเนาะ
ชูพา
อ่ะไปเบิ่งภาพมุมสูงนำกันเลยซะ ไป
น้องก็บอกว่าอยากมาเป็นเคยมาเติบปีเอ้ยคันบ่จูลอกน้อง ถ้ามาบ้านน้องข้าจะบ่ให้ย่างน้องจะพาขี่จ้างเลาะแอวพางอ ไปเที่ยวแดนไกลผู้ไฟจืนบานคันบกเกียดน้องทานคนขี้ลายอย่างน้อง น้องคนบ้านนอกบ่มีสีสันแต่ความสุขสันต์ธรรมศาสตร์หลายหลาย บ่อึดบ่ยากมัก ผลนาสวนมาเตอะเนื้อนวลมาสวยแห้งพวกข้า ใจเอ้ยอยู่เจอได้เดนี้ยินเสียงขานี้สอยวนจอยกา หีบมาอยากเป็นชู้ข้าเจ้า คันอยากมาห่วมเขาเป็นเจ้าของคู่นา หักใจเป็นเบ้าหักสาวเป้าเปียวหักสายไม้เกี้ยวมาเป็นชู้คา น้องก็บอกว่าอยากมาเป็นเคยมาเติบปีเอ้ยคันบ่จูหลอกน้อง ถ้ามาบ้านน้องข้าจะบ่ให้ย่างน้องจะพาขี่จ้างล้อแอวพางอ ไปเที่ยวแดนไกลผู้ไฟจืนบานคันบกเกียดน้องข้างคนขี้ลายอย่าง
เป็นยังไงกับภาพมุมสูงของเฮาที่ว่าเฮาได้ถ่ายทุกคนได้เบิ่ง โอ้สุดแจ่ม
น้องคนบ้านนอกบ่มีสีสัน
แล้วเส้นทางนี้เป็นเส้นทางที่ว่าพวกเฮาที่ไปหลินตาดแล้ว
แต่ความสุขสันต์ธรรมศาสตร์
ช่วงที่ว่าพวกเฮาสองคนนี่รอคอยขนาดเลย <laughs> แต่ว่ามันอุ้ย นก กำปืด แต่ว่ามัน ซีเมนทางไปตาดบอกกับอีกเรื่องนึงเนาะ <laughs> เพราะพวกเฮาทั้งสองคนบ่เคยมาหลินตาดในจักเทื่อ เอาเดี๋ยวไปฮอดบริเวณทางตาดแล้วสิถ่ายทุกคนในเบิ่งอีกเนาะ นี่เนาะเฮามาฮอดบริเวณสุดที่สุดละคิดว่าน่าจะนี่น่าจะเป็นสายน้ำของตาดแล้วเฮาก็บ่ฮู้ว่าสิไปทางใด <laughs> เฮาคิดว่าน่าจะไปทางนี้ติบ่ ก็ลองไปเบิ่งไป สื่อส้น นี่ทางนี้ก็น่าจะมีคนมาลินตาดคือกันเนาะรถสองคันเมื่อกี้นี่มีผู้สาวมาลินคือกันประมาณ 2-3 คน แต่ว่าเฮาก็ถามเขาเจ้าช่วงเขาเจ้ากลับ <laughs> เฮาหาก็มา เฮ้ยเสียดายเฮาบ่ได้เอาหยังมากินเลยเอาแต่ขนมลืมได้ยังไงลืมมีได้ยังไงวะ <laughs> ก็เลยว่ามื้อนี้บ่มีมีมากินก็เลยบ่ได้กินข้าวสวยแล้วมื้อนี้ แต่ว่าเฮาซื้อขนมมากินอยู่เนาะ กับนัดสองคน ซุ่มๆเดาๆซื้อเด้อทุกคนเด้อบ่ฮู้ว่าสิแม่นทางเข้าไปบ่ คิดว่าเฮาน่าจะหลงทางเนาะ เฮาไปทางนั้น วันนี้เราลองเปลี่ยนทางนี้ <laughs> เฮ้ย ไม่มีคนอยู่เลย ถามงัวนี่สิวะ นัดพักก่อนไปบ่ไหวเว้ย พักก่อนไป พักอยู่แถวนี้แหละ มีแต่งัวกับหมูย่างวนไปวนมา คิดว่า น่าจะ แมนทางไปทางน้ำนี่ล่ะ <laughs> เนาะ 100% เนาะทางนี้เนาะ คืออยู่มีว่ามีหอยตีนคนยางอยู่ คือจิแมนแล้วแหละ โอ้โห วนไปวนมาเลย คือวันนี้นะคือ แมนแล้วแหละ แม่งออกมาติดกล้อง นี่โอ้ยห่มเย็นเลย เดี๋ยวสิพาทุกคนไปฮอดบริเวณจุดที่เฮาสินั่งแล้วจึงสิถ่ายทุกคนเบิ่งเทื่อนึง น่าจะได้อาบน้ำเย็นๆละมื้อนี้ นี่ทุกคนเฮาได้บอลที่มันเหมาะที่สุดละ เป็นอ่างเลย แต่ว่าบ่ฮู้ทางเทิงสิมีตาดบ่แต่ว่าบ่ฮู้แต่ว่าบ่ไหวแล้วมันหิวข้าวแฮงก็เลยว่าสิพากันแซ่อยู่นี่ละกะพอละโอกาสหน้าคันว่ามีตาดอีหลีจึงไปอีก เฮาย่างเข้ามาเลิกโพดละ สุดเลย
เอากินยังไง
โอ้โหเสียแต่ว่าเขาลงมาแล้วมันเปื้อนเนาะ
ใช่ป่ะ
ตอนนี้เขากินขนมน้ำเย็นๆมีพอมีแห้งแล้วเขาก็เลยว่าสิพากัน ขึ้นไปลองเบิ่งอีก เพราะเมื่อกี้บ่ไหวอีหลีมันเมื่อยนะบ่ได้กินข้าวนี่ หิวข้าว ตอนนี้พวกเขากำลังสิเดินทางไปต่อ
นี่ละวะ
ฮะ ไม่ยัง
รอยเท้าคน
ทางรอยเท้าคนอยู่แต่ว่าเขาจะไป น้ำตกบ่หรือเขาจะไปป่า เนี่ย กำลังเป็นทางขึ้นเนาะ แต่งตัวกับสุดนี้เลย <laughs> เบิ่งทางขึ้น คิดว่าเทิงนี้น่าจะเป็นตาดละ บริเวณนี้ก็เป็นน้ำตกกันเนาะ นี่ แต่ว่ามันยังมีทางไปอยู่ คิดว่า น่าจะทางหน้าพุ่น เหนื่อย อันนี้เป็นสัญลักษณ์เนี่ยวะ เขาจะเฮ็ดไว้นี่ สาธุ ฮะ มันแมนบ่เนาะ จีสู้เลยจีถอย
ตามใจ
ฮะ
ตามใจ
ถามเพื่อนกันจีสู้เลยจีถอย
ตามใจได้หมด
เดี๋ยวเอาโดรนบินขึ้นไปเบิ่งก่อน สำรวจก่อนบ่ไหว เข้ามาแบบบ่มีคนนำทางขนาดเลยแบบว่า สับสนปนเป จักสิมีตาดหรือบ่มีบ่ฮู้เลยจักสิแม่นตัวนี้บ่ว่าแม่นตาด หรือว่ามีสายอื่นเฮาก็ยังบ่แน่ใจอันนี้ เพราะว่าบ่มีคนได้ถามนะ จากการบินโดรนที่ว่าพวกเราขึ้นไปเบิ่งสำรวจมั้งละ บ่ทรงสิมี <laughs> แต่เราเห็นบ่หนึ่งมันคือกับตาดบ่เฮาขึ้นค่อยมาหั่นน่ะบ่ที่เมื่อยๆหั่นน่ะบ่ฮู้ว่าสิแม่นบ่หันบ่แต่ว่าคิดว่าน้ำช่วงนี้มันแห้งซื่อๆก็เลยว่าบ่เป็นตาเบิ่งแต่ว่าคิดว่าน่าจะแม่นบ่หันแหละเป็นตาดเดี๋ยวสิพาทุกคนไปเบิ่งเนาะ ว่าแล้วนะว่าแล้วนะต้องแม่นบ่นี้น้ำตกนะ นี่ ตาย ย่างเลาะไปบ่ไกลๆ เห็นอยู่แววๆ นี่น้ำตกนะแม่แล้วนี่นะ ไปสกไกสิ นี่บอลเข้ามานะนี่ บอลเข้ามาลินนะ เข้าไปอย่างคุณ
ก็ไม่รู้
<laughs> ไปสกไกเลย
ไอ้แทบตาย แทบตายแล้วครับให้ถ่ายรูปจะดีๆหน่อย ถ่ายรูปหน่อยนะ
ถ่ายรูปนะ มึงสภาพเป็นตาไทยว่านำหน่อยเดียวนี่
โอ้ จริงใช่ไหม
เฮ้ยไม่อยากหันดำๆมัน
เดี๋ยว
ฮะ
ไหน
ดี เกาะเต็มพอดี
ไม่รู้อะ
ปิงว่ะ ไปเบิ่งก่อน บอกว่าน้ำใสๆอย่างนี้จะมีปิง
ปลาหลายปลาน้อยหลาย
เดี๋ยวสิพาทุกคนไปเบิ่งเนาะ โอ้โห โอ้โหเลิกอยู่นะ อาบได้อยู่ในนัด ปลดกระเป๋ากันซะ
แอลแห้งเล่นก็บ่มีละ
นี่ทุกคนมันอยู่ห่างจากเฮาไปเมื่อกี้หน่อยเดียวนึง เป็นน้ำตกอยู่นี่นี่อันนี้เป็นน้ำดำเลยเนาะคิดว่ามันอหย่างแค่มันเทาเนาะหรือว่าใครที่มันเกาะตามนี้ เฮ้ยหรือว่าเป็นสิ่งที่มีชีวิตวะโมแมนเนาะ จะเป็นใครแหละที่มันเกาะ นี่โอ้แถวนี้จะเป็นดินผาเนาะบ่แม่นดินผามันกระเซาะไปละนี่ นี่น้ำตกของแท้ <laughs> ย่างไปอย่างบอกไกลๆ โอ้แต่ว่าช่วงนี้ น้ำมันค่อนข้างว่าแห้งหลายเนาะคันมันบ่แห้งก็สิเป็นน้ำตกงามๆใสๆอยู่ แต่ว่าช่วงนี้มัน แห้งหลายก็เลยแบบว่า มัน น้ำหน่อย <laughs> โอ้โหไปสกายเซียวนัดพาไปเด้อ ไปอ้าเปียกเปียก โอ้ยเจ็บแขนกับปะนั้น เมื่อกี้นี่เขาพยายามลงแล้วมัน จองต้นไม้ล่ะต้นไม้เขาเจ้าฟันมันออกนะจองบ่ได้ ลกครบครบครบมันเจ็บแขนเลย อ่ะประมาณนี้แหละทุกคนเด้จังไหนเขากลับมาฮอดแล้วเนาะมาฮอดเป้าหมายละเดี๋ยวสิย่างลงไปลุ่มพุ่นหรือว่า สิไปนั่งกินซิวๆช่วงแรงๆแล้วก็สิพักกันกลับเนาะนั่นเนาะ
อืมโอเค
เอาละตอนนี้เขากลับมาอยู่ที่บริเวณก้อนทาสวงนี่แหล้วเนาะ ก้อนหินที่ว่าอยู่บนเทาที่เขาเคยมาในคลิปก่อนหน้านี้แหละ สำหรับคลิปนี้ก็มีแต่ประมาณเท่านี้แหละมีแต่ว่าฝากทุกๆคนฝากกดไลค์กดแชร์และก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราคลิปต่อไปเด้อขอขอบใจหลายๆผู้ที่เข้ามารับชมจนจบและก็ผู้ที่ให้การสนับสนุนมาโดยตลอดเนาะ บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้า เย็นสบาย นี่